สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับกับผมภานุมาศสุขอมพรครับคุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับพื้นถิ่นเรามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นฐานรากนะครับ วันนี้นะครับเราตั้งชื่อตอนว่าการสร้างแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากนะครับ จะเป็นยังไงนะครับกับแขกรับเชิญก็คือคุณสุทธิพงศ์สุริยะนะครับท่านเป็นนักออกแบบเป็นเจ้าของสตูดิโอนะครับชื่อ KARB STUDIO และยังเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬนะครับหรือเรียกว่า พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตบึงกาฬนะครับตอนนี้คุณขาบหรือคุณสุทธิพงศ์อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตเรียกคุณขาบ
ได้ครับพี่
นะครับ ขาบนี่คือตะขาบป่ะ
ครับฮะชื่อเล่นฮะ
ชื่อเล่น
ครับ
จริงๆชื่อเต็มมันคือตะขาบป่ะ
ฮะฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
ชื่ออย่างเงี้ยมันไทยแท้ๆนะ
ครับ
น้อยคนว่า ผมเนี่ยน้อยคนนะยิ่งใครชื่อขาบเนี่ยเออเอามาตั้งชื่อเนี่ยมีลูกมีหลานมาหลังตั้งชื่อบ้างขาบตะขาบ <laughs> นะครับ
ขอบคุณฮะ
ขออนุญาตนิดเดียว คือได้มีโอกาสนะครับคุณผู้ชมได้มีโอกาสคุยนอกรอบกับคุณขาบ นะครับน่าสนใจมากนะครับสิ่งที่คุณขาบทำสิ่งที่ทำมานี่ทำมานานนะครับจนมาถึงวันนี้เอางี้ขออนุญาตแนะนำให้คุณขาบแนะนำคุณผู้ชมสั้นๆเรื่องราวชีวิตตัวเองหน่อยเป็นยังไง มายังไงเนี่ยจะมาเป็นเจ้าของสตูดิโอมายังไงรู้เลยเบื้องหลังนี่มีทั้งได้ทั้งรางวัลได้ทั้งงานศิลปะงานอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
สนใจยังไงเล่าชีวิตให้ฟังหน่อยมันเริ่มต้นมายังไง
ครับ อ่าก็ผมเป็นคนจังหวัดบึงกาฬเนาะจังหวัด
อีสาน
อีสานฮะ
ว่าว
ครับ
อีสานเขาเรียกว่าวว่าว
ว่าวครับ
ว่าวว่าวโอเค
ครับก็เป็นคนบึงกาฬแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยสนใจอยู่ สองสาม อย่างในชีวิตนะที่รู้ว่าเราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรและชอบอะไรผมชอบเอ่อทำงานศิลปะ
เดี๋ยวนะเกิด
ชอบมากเลยฮะ
เกิดมาเพื่ออะไรชอบอะไรเนี่ยพูดดิ
ครับอันที่สองเนี่ยผมชอบอาหารมากๆเลย อันนี้
ชอบงานศิลป์ชอบอาหาร
ครับอันนี้รู้รู้ตัวเองตั้งแต่แรกเลยและอันที่สามผมชอบการทำงานด้านสังคม
โอ้
สาม สามก้อนเนี้ยมันอยู่ในจิตวิญญาณรู้ว่าตัวเองชอบเลยฮะเพียงแต่ว่าความชอบเนี่ยมันก็แค่แค่เรียก passion เนาะ แต่ว่ามันจะเอามาทำจนมามีวันนี้ชื่อ KARB STUDIO ได้อย่างไรอันนี้มันก็เหมือนเป็นการเดินทางที่เราเกิดมาแล้วเราค้นหาคำตอบเราเจอพอดี ก่อนที่เราจะตายอะไรเงี้ยฮะ
เดี๋ยวคำพูดนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ผมรู้ว่าผมเกิดมาแล้วผมชอบอะไร
ครับ
แสดงว่า มันกระทบเราหรือมันทำให้เรารู้สึกหรือทำให้เราอะไรก็แล้วแต่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วสิ
จริงครับ ผมรู้ตัวเองเลยนะฮะว่าเอ่อเกิดมา แล้วแล้วอะไรที่เราแล้วเรามีความสุขอ่ะ ผมรู้เลย นะครับเพราะคิดว่าชีวิตคนเราเนี่ยเราก็คือเอ่อทำงานเพื่อให้เรามีชีวิตเอ่อมีมั่นคงความมั่นคงในชีวิตเนาะมีเงินมีชื่อเสียงมีการยอมรับอะไรเงี้ยแต่แต่สิ่งหนึ่งของมนุษย์เนี่ยเราต้องรู้ตัวเองนะครับก่อนเราจะตายเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรและชอบอะไร
ชอบก่อนเราจะตายคือเราต้องรู้ตัวเรานะ
อ่า ต้องรู้ครับถ้าไม่รู้บางที
เออ ตายไปเสียชาติเกิด
ครับมีมีมีหลายคนนะฮะที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอิจฉาผม
อืมอืมอืม อืม
อิจฉาที่ผมได้ทำในสิ่งที่ผม เอ่อรักและผมชอบเขามาบอกผมเยอะเลย
ผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับบอกว่า ชอบงานศิลปะชอบอาหาร
ครับ
ไอ้ความรู้สึกมันยังไงเนี่ยไอ้ตรงนี้มันมันเริ่มยังไงเห็นอาหารสวยเหรอหรือเห็นอาหารมัน เป็นยังไงหรือว่าหรือว่าเป็นนักชิม
เอ่อ
หรือ
เอ่อส่วนหนึ่ง ด้วยด้วยด้วยจากการที่ผมเป็นลูกคนเล็กของที่บ้านเนาะ
อืม
ก็ก็ทำอาหารกับกับแม่อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความความเคยชิน
อืม
แต่ความเคยชินก็เป็นแค่เรื่องที่เป็นวิถีของผู้คนแหละแต่คนบางคนเนี่ยเอ่อเรียกว่าเกิดมาเพื่ออะไร อาจจะเป็นเพราะว่าผมผมเข้าใจเรื่องแก่นธรรม เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องแก่นธรรมเป็นเรื่องสำคัญมากในในชีวิตของมนุษย์ทุกคน
แก่นธรรมนี่ธรรมะหรือเปล่า
ถูกต้องครับผมมีหลักในการใช้ชีวิตอยู่สามอย่างก็คือธรรมะธรรมชาติและก็ธรรมดาอันนี้คือเป็นแก่นในชีวิตของผมนะครับ
ว้าวพูด
ก็เลยเข้าใจ
พูดไม่ออกคือคือคือคำพูดนี้คือคือทำให้รู้ว่าคุณเข้าใจจริงๆอืม
ตรรกะ ครับ
<laughs> คือคือสามคำที่ทำให้ผมรู้ว่าคุณเข้าใจ
ฮะ
ที่ผมย้อนถามนิดหนึ่งว่า อ่า ตอนเด็กๆแม่สอนไหมนี่อาหารเป็นอย่างนี้เพราะอีสานผมก็ไม่รู้อาหารมันจะเยอะขนาดไหนแม่สอนมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเก็บตกหรือว่ามันแม่แม่แม่เปิดร้านอาหารหรือแม่ทำอาหาร
เอาไม่ครับคือวิถีชีวิตคนบ้านนอกในต่างจังหวัดก็เราทำอาหารเพื่อเพื่อดำรงชีพเนาะเพียงแต่ว่าผมเนี่ยเอ่ออาจจะแบบเอ่อคุ้นเคยชอบและผมก็เป็นลูกมือเขาอะไรเงี้ยแต่แต่สิ่งหนึ่งเอ่อเวลาเวลาการถ่ายทอดการสอนเนี่ยในความเป็นอีสานเขาไม่ได้สอนโดยโดยการพูดนะครับแต่เขาสอนด้วยการการทำให้ดูและเราก็เป็นนักสังเกตนะครับผมว่าการเป็นนักสังเกตมันน่าสนใจและก็สิ่งหนึ่งเนี่ยทุกวันพระเนี่ยพ่อกับแม่ต้องบังคับผมเนี่ยเข้าห้องพระด้วยกันเพื่อสวดมนต์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมได้สมาธินะฮะ จากการอยู่ในห้องพระเวลาเราไปทำอะไรเราจะเข้าถึงแก่นของมัน ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ
คือคุณพูดนี่ผม น่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมอาจารย์เขาบอกอิจฉาคุณ
ครับ
คือแสดงว่า อันอันนี้ส่วนตัวนิดนึงแสดงว่าขาบเป็นคนช่างสังเกต
ครับ ครับ
ถึงได้เข้าถึง เข้าได้ถึงได้เข้าถึงธรรมะธรรมชาติและธรรมดา
ครับ
เพราะสังเกตนี่เองนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับเข้าเรื่องเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง <laughs> ไปเรื่องอาหารนะครับ คือผมพอจะรู้ background นะคุณผู้ชม แต่จริงๆประเด็นตอนนี้เราจะคุยเรื่องแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
ฮะ
ฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานล่าง มันเป็นยังไง ตอนนี้เราคงจะคงไปที่บึงกาฬกันแล้วกันนะครับ ภาพรวม
ก็จริงๆจังหวัดบึงกาฬก็เป็นจังหวัด
จังหวัดใหม่
ที่อยู่ติดโขงจังหวัดใหม่นะฮะ
อืม
สิ่งที่บึงกาฬมีนะครับ ทุกคนก็รู้จักดีทุกคนก็ไปท่องเที่ยวก็เป็น มีการท่องเที่ยวอยู่สองรูปแบบนะครับ
อืม
แบบแรกคือ เราเกิดมามันก็มีเรียกว่าธรรมชาติให้มา หินแม่น้ำป่าไม้ภูเขา ก็ที่บึงกาฬก็มีถ้ำนาคามีหินสามวาฬมีภูทอกมีแม่น้ำโขงอะไรเงี้ยอันนี้คือเราเกิดมา มันก็อยู่อย่างนั้นแต่ สิ่งที่บึงกาฬเพิ่งเริ่มมีและผมเข้ามา เอ่อเรียกว่ามีส่วนผลักดันและเกี่ยวข้องก็คือการท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมทำ โดยทำต้นแบบก็คือ การทำพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬก็คืออันนี้คือสิ่งที่ผมทำมาปีนี้ปีที่แปดแล้วนะครับ
พิพิธภัณฑ์มีชีวิตจังหวัดบึงกาฬ
ถูกต้องครับ
ผมนึกถึงเพื่อนผมคนหนึ่งเขาทำที่สกลเหมือนกัน แต่ก็ทำที่ หนองอะไรบึงอะไร
หนองหาน
สกลหนองหาน
ครับ
ใช่ไหมฮะ ของขาบเป็นยังไงครับ พิพิธภัณฑ์
เอ่อของผมเนี่ยตรรกะของผมมันง่ายมากเลยก็คือว่าเอ่อผมเนี่ยอยากจะเห็นเอ่อเรียกว่าวิถีชีวิตของ คนในบ้านนอกนะฮะซึ่งเขามีทุนวัฒนธรรม อยู่แล้วแบบไหนก็เป็นแบบนั้นแหละแต่ประเด็นคือเราจะต้องเอาสิ่งที่เรามีความถนัดและช่ำชองที่สุดก็คือศิลปะการออกแบบร่วมสมัยก็คือสิ่งที่ผมถนัดที่สุดเอาการออกแบบไป
อืม
จัดการทุนวัฒนธรรมอาคารบ้านเรือนสถาปัตยกรรม ในเรื่องของ วิถีชีวิต ให้มันมีความผสมผสานร่วมสมัย
ตามในรูปอย่างนี้หรือเปล่า
ครับในรูปนี้ก็เป็นพญานาคสี่ตระกูลเพราะบึงกาฬมีความเชื่อความศรัทธาพญานาคก็เอาเรื่องของศิลปะไปออกแบบนะครับการออกแบบสร้างสร้างแรงเหวี่ยงนะฮะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญให้กับหมู่บ้านผมกลายเป็นหมู่บ้านพญานาค กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า
หมู่บ้านพญานาคเลย
ภาพวาดพญานาคเยอะที่สุดในประเทศไทย
โอ้เหรอ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นไอเดียคุณเหรอ
ถูกต้องครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยในรูปเนี่ยคือ นี่เหรอ
อันนี้ก็เป็นนักนิสิตนักศึกษาที่มาทำกิจกรรมร่วมกับเรา อันนี้คือบ้านนะฮะ
อืม
อันนี้คือบ้าน บ้านที่ผมเคยหลับนอน
อืม อืม
นะครับ บ้านที่หลับนอนก็เป็นแบบนี้แหละครับ
อืม อืม
ตั้งแต่อดีต
อืม
แล้วก็จัดการใหม่ให้มันมีความร่วมสมัย
อันนี้คือพิพิธภัณฑ์
ครับพิพิธภัณฑ์ คือคือนัยยะของคำว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ เราอย่าไปมองว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่โต
เป็นตึก เป็นตึกรามบ้านเป็นตึก
ใช่ แต่คำว่าพิพิธภัณฑ์ของผมเนี่ย
เป็นอาคาร
มันจะต้องสร้างสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างรายได้ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่กินได้ เราเอาบ้านเก่าของ บ้านครอบครัวพ่อแม่มาจัดการด้วยศิลปะการออกแบบ จัดองค์ประกอบให้สวยงาม เท่านี้ก็ทำให้บ้าน แต่ละหลังนะที่เข้าร่วมโครงการของผมเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางจากทั่วไทยเข้ามาในพื้นที่ ก็สร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างรายได้ สร้างสิ่งใหม่ ทุกคำตอบนะฮะผมได้มาหมดแล้วครับ จากการที่ทำบ้านหลังนี้
หมายความว่า มันมีกี่หลังเนี่ย
เอ่อบ้านในพื้นที่อันนี้เรียกว่าบ้านส่วนตัวนะครับ ก็มีแค่หลังเดียวเอง
อ๋อที่เป็นพิพิธภัณฑ์นี่หลังเดียว
หลังเดียวเอง
นึกว่านึกว่าทั้งหมู่บ้านยัง
เออเราเราเราเอาบ้านมาทำเป็นต้นแบบก่อน
เอาบ้านเราก่อน เอาบ้านเราก่อน
ใช่ พอเราทำเอ่อบ้านเราเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ให้บ้านเป็นศูนย์เครือข่าย การพัฒนาที่เรียกว่า โซ่พิสัยโมเดล
โซ่พิสัย
เป็นชื่ออำเภอที่ผมอยู่
อ๋อ
ครับ ก็โซ่พิสัยโมเดลนี่ก็เป็นโมเดลที่ มีนัยยะคือเอาศิลปะการออกแบบร่วมสมัยไปแก้โจทย์การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ตอนนี้ก็กระจายไปสารพัดที่นะฮะบ้านวัดราชการในจังหวัดบึงกาฬและก็แล้วก็เป็นไอเดียให้กับผู้ประกอบการทั่วไทยเลย ถ้ามองเห็นรูปแบบเนี่ยมันกระจายไปทั่วทั่วไทยแล้วฮะตอนเนี้ย
อ๋อหมายความว่า พูดง่ายพูดง่ายๆขาเป็นคนเริ่มต้นกับเอาสิ่งที่มันมีอยู่เอาสิ่งที่มัน ก็เลยเป็นวิถีเดิมที่เนี่ยเนี่ยอย่างคุณผู้ชมดูนะเป็นวิถีเดิม ที่เป็นท้องถิ่นเป็นวิถีอะวิถีเราอะแหละ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเติมงานศิลปะเข้าไปเติมเอกลักษณ์เติมจุดเด่นจุดแข็งเข้าไป แล้วก็คนก็มาเที่ยวชมได้
ครับ
สร้างรายได้
ครับ
ให้กับละแวกนั้น ถูกไหมฮะใช่ไหมฮะ
จริงฮะ ครับ
จับจ่ายซื้อสองซื้อของที่ระลึกกลับซื้อของ ที่ขอถามนิดนึงว่า สมมุติผมไปบึงกาฬเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นแหล่งหนึ่งที่ผมควรจะต้องไป
ก็คนโดยธรรมชาตินะฮะ
อืม
พี่นกก็คือคนเนี่ยเขาเขาอยากจะมา ดูเรื่องของสิ่งที่แบบ Amazing
ครับ
ยกตัวอย่างเขาอยากจะมาถ้ำนาคา
ครับ
เมื่อเขาได้ขึ้นไปถ้ำนาคา สี่ห้า ชั่วโมงเสร็จแล้ว เขาก็อยากจะท่องเที่ยวในพื้นราบก็คือวิถีชีวิตชุมชน ซึ่งไปที่ถ้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
อืม
แต่วิถีชีวิตเนี่ยมันไม่มี ฉะนั้นเราจะเป็นผลกระทบ
อืม
โดยตรงเลยที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเรา
ครับ
เพราะเขาได้เห็น ความร่วมสมัย ความงาม การเปลี่ยนแปลง โครงสร้างที่เปลี่ยนไป และทำให้คนเนี่ยมีรอยยิ้ม
อืม
พื้นที่ของเรามีคำตอบที่ชัดเจนครับ
อ
ครับ
ื ม เอางี้บึงกาฬเนี่ยมันถูกแยกมาจากหนองคายเนาะใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือว่า จุดแข็งของบึงกาฬ คืออะไร
จุดแข็งนะฮะ จุดแข็งก็สายมูครับ
สายมู
ท่องเที่ยวสายมูพญานาค
อ๋อ
ธรรมะนะฮะ ธรรมะ สายมูแล้วก็มีพระเกจิ
อ๋อ
คน คนในโลกตะวันออกเนี่ยก็ยังมีความ เชื่อศรัทธาสิ่งเหล่านี้ คนก็จะมาเรื่องพญานาคเยอะครับ ฉะนั้นพื้นที่ของผมเนี่ยก็เป็นเรื่องเอาศิลปะการออกแบบทำให้พญานาคเนี่ยมีมิติอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความงามแบบร่วมสมัย จับได้ คนได้เงิน เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
บึงกาฬเนี่ย มันคือเมื่อก่อนเป็นอำเภอใช่ไหม
ครับในบึงในหนองคาย
ในหนองคาย
นะฮะ
แสดงว่าเรื่องของพญานาคเนี่ย บึงกาฬเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เป็นต้นกำเนิดเลยปะเป็นเป็นแหล่งเป็น ที่รู้ <laughs> ไม่รู้สิผมไม่รู้จะเรียกว่าใช้คำว่าไง
มันมันเรียกว่าแม่น้ำโขงเนาะ
อ่าฮะ
ความเชื่อของผู้คนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงก็ เชื่อในเรื่องของพญานาค และมันก็มีบั้งไฟพญานาค เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ดตุลาคม
เดี๋ยวบั้งไฟพญานาคนี่บึงกาฬหรือหนองคาย
มีทั้งสองฮะแต่แต่เขตโขงอะมันขึ้นหมดเลยฮะ
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าที่บึงกาฬเนื่องจากว่ามีเรื่องของถ้ำนาคาเนาะ
อื
ครับมันก็ก็ทำให้ชัดเจน
ม ถ้ำนาคาก็พญานาคเหมือนกัน
ถูกครับเป็นเรื่องพญานาคนะครับ
อืม ครับ อ๋อ
คนก็มาเยอะฮะ
อืม
แล้วก็ปีนี้นะครับที่หมู่บ้านผมเนี่ยจะจัดเทศกาลเรียกว่าศิลปะร่วมสมัยประเพณีแห่ตุงพญานาค
อืมตุง
ก็จะเป็นงานที่ใหญ่มากเลยฮะ
แห่ตุง
ตุงตุงที่เป็นธงเนี่ย
อ๋อ
เหมือนเหมือนเอ่อเวลาเราเข้าวัดนะฮะเราจะมีตุงแขวนอยู่ในวัด
อืมพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยถ้าไปเที่ยวบึงกาฬเนี่ย ควรจะไปหน้าไหนหรือไปได้ทั้งปี
ก็ทั้งปีครับหน้านี้หน้านี้ก็น้ำเยอะคนก็ไปดูน้ำตกไปดูวิถีชีวิตความเขียวขจีไปกินเมนูจากปลาแม่น้ำโขงฮะ ครับ
อาอาหารเยอะไหม
โอ้ บึงกาฬเนี่ยมันเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะฮะ มีหนองน้ำมีคลองอะไรเยอะมากเลย แล้วก็มีแม่น้ำโขง
เหรอ
ฉะนั้นวัตถุดิบที่มาจากสายน้ำเนี่ยเยอะมากครับ
โอ้
ใครชอบกินปลาและใครที่สนใจเรื่องของเอ่อการดำรงชีวิตด้วยธรรมชาติเนี่ยที่เนี่ยตอบโจทย์เรื่องของการกินฮะ
โอ้
ครับ
เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยจริงๆเอาจริงๆโอ้
ต้องไปฮะ
เออขาบนี่เสียงดังฟังชัดเลยนะคุณผู้ชมโอ้ว้าวเลอเดี๋ยวนะฮะขาบแล้วหน้าแล้งอ่ะหน้าร้อนอ่ะ
หน้าร้อน
ร้อนไหมร้อนสิ
ร้อนร้อนโดยธรรมชาติอีสานคนก็จะเข้าใจว่ามันร้อน
ร้อนใช่
มันเป็นเรื่องปกติยกเว้นนะฮะบึงกาฬเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่มีต้นยางพารามากที่สุด ในภาคอีสาน นะครับฉะนั้นบึงกาฬมันจะมีแบบว่าร้อนก็ไม่ได้ร้อนแบบแห้งๆแต่ร้อนก็ยังมี ต้นยางพาราเยอะมากครับฉะนั้นมองไปที่ไหนก็จะเป็นอีสานที่แบบดูไม่เป็นอีสาน นะครับเพราะมีแต่ป่าฮะ
ตายละ โอ้
ครับ
ตายละแยกตัวมาจากหนองคายหนองคายไม่เสียดายแย่เนี่ย <laughs>
ก็มีมีดีคนละอย่างฮะฮะ
โอ้ เออโอ้นะฮะเอาเรามาคุยถึง แนวคิดการสร้างแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย
ฮะ
ฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก อันนี้คือโจทย์ของที่เราจะคุยกัน
ครับ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าณวันนี้ทำมาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วอยาก อยากเห็นเป็นยังไงได้ข่าวว่า อะไรอ่ะเนี่ยสหประชาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะได้รางวัลอะไรเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจขับเคลื่อนจนได้รางวัล
ครับ
Her Award
ครับ
มันเป็นยังไง
อ่าโอเคพูดถึงรางวัลนี้ก่อนเนาะ
อ๋อเพราะว่าฟังดูปั๊บไม่รู้จะถามอะไรเห็นว่าอ๋อตายแล้วนี่ได้รางวัลด้วยนี่ฮะอะไรเนี่ยอ่ะเออ
เออ ก็รางวัล Her Award ก็เป็นรางวัลกองกองทุนประชากรของสหประชาชาติ
อืม
ก็ปีนี้เขาจะจัดวันที่สิบแปดนะ
อืม
ที่องค์การสหประชาชาติที่ราชดำเนินก็ค้นหาบุคคลหนึ่งร้อยคนผู้ขับเคลื่อนสร้างแรงบันดาลใจของประเทศ หนึ่งร้อยคนผมก็ได้รับการเลือกนะฮะในฐานะที่ผมขับเคลื่อนอย่างเป็นเรียกว่ารูปธรรมและมี Impact นะครับ เขาก็
อืม
เชิญให้ไปไป มอบรางวัลให้วันที่สิบแปด กันยายนนี้นะฮะเร็วๆนี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งมันก็มาจากการที่ผมทำงานที่พื้นที่อย่างมีเป้าหมายด้วยการเอาเอ่องานของผมเนี่ยที่ทำเรื่องของงานทำ branding นะฮะ คอนเซ็ปต์ผมคือเราทำการพัฒนาพื้นที่หรือชุมชนเราไม่ใช่ทำพัฒนาแบบให้เขามีแบบมีกินมีใช้อันนั้นเป็นเรื่อง
อืม
basic ครับแต่ว่าในฐานะที่เป็นนักออกแบบนักโฆษณาคนปั้นแบรนด์เนี่ยต้องมองว่าเราจะ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของพื้นที่เราให้ได้เรียกว่า Impact ระดับชาติและระดับโลกได้อย่างไรเรามองไกลขนาดนั้นครับ นี่แหละครับสิ่งที่มันทำให้สร้างการขับเคลื่อนโครงสร้างของชาติ แล้วก็มีนานาชาติมาเยี่ยมเราเยอะแยะเลย มีชาวต่างชาติ มีทูตมีสารพัดมาดูต้นแบบของเรานะครับ
โอ้
ครับ
คือ โอ้อยู่ อยู่เลยนะคุณผู้ชมโทษครับ คุณแล้วกันนะ อยู่ <laughs> คุณนี่แบบว่า เดี๋ยวนะคุณใช้ความรู้ความคุณใช้ศิลปะ คุณใช้ งานโฆษณา คุณใช้การสร้าง branding คุณใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่โลกสมัยใหม่เขาต้องโอเคสร้างแบรนด์สร้างอะไรต่างๆ
ครับ
คุณเอาเนี่ยมาพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาชุมชน
ครับ
ปัญหามันมีไหม
โอ้ ปัญหาเยอะแยะเลยครับ ที่ผมทำมา แปด ปีเนี่ย มีทั้งปัญหาที่ที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ ยกตัวอย่างเนาะ เอาเป็นว่าสะท้อนไปที่รัฐบาลชุดนี้เลยนะฮะ ผมได้ทำงานของผมเนี่ย และก็โซ่พิสัยโมเดลเนี่ย ไปเป็นเอ่อเส้นทางท่องเที่ยว วางเป็นจุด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 ที่สวยออร่า และมีสปอตไลท์หมดแล้วเนี่ย ได้แปลว่าเอ่อเอกชนก็คือชาวบ้านเนาะเอ่อ ชาวบ้านที่ที่มาร่วมมือกับเราเอ่อโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลอะไรก็ตามเนี่ยเขามาทำสวยแล้ว แต่คำถามคือเราอยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นต้นแบบของประเทศ เพราะเราทำไว้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการให้รัฐบาลเข้ามาช่วยคือเอ่อเอ่อเข้ามาสอบถามเราว่าเราอ่ะเอ่อขาดอะไรต้องการความช่วยเหลืออะไร โดยเฉพาะการทำเส้นทางท่องเที่ยว เพื่อให้คนมาเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำมันเป็นรูปแบบการพัฒนาพื้นที่มิติใหม่นะครับ ซึ่งมันยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเลยแบบนี้ และผมมาทำในบทบาทความเป็นจิตอาสานะครับ
โอ้
อ่าซึ่งอันเนี้ยแปลว่า มีบางคนเขาพร้อมที่จะพัฒนาทั้งพื้นที่และทำได้ดีแล้ว ได้รางวัลระดับโลกแล้ว รัฐบาลมีเงินอยู่แล้ว แค่แค่มาร่วมมือกับเราง่ายมากครับ
มาร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเรา
ถูกต้องครับ
แค่หนุนเราว่า ให้มัน ให้เราแข็งแรงอ่ะเอาพูดง่ายๆผมพูดอย่างนี้ถูกไหมให้เราแข็งแรง
ครับ ถูกครับ
คุณมีศักยภาพมีทรัพยากรอะไร คุณก็ช่วยเติมให้เราหน่อย
ครับ
โอ้ผมเห็นแล้วอันนี้ก็คือว่าพูดง่ายๆว่า คุณทำจนเป็นรูทคุณทำจนมีเขาเรียกอะไรมี symbolic มี ทั้งกิมมิคทั้งอะไรมีทั้งความเป็นเอกลักษณ์มีทั้งจุดเด่นจุดแข็ง ใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวไปเริ่มไปกันบ้างหรือยัง
โอ้นักท่องเที่ยวเขาคือหลาย ๆ ที่นะครับ เวลาทำการท่องเที่ยวอะไรก็ตามเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องโปรโมทพื้นที่ของเรา มันมันจากการนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มีกลุ่มคุณภาพเราเอาเรื่องของศิลปะร่วมสมัยเนาะชัดเจนเลยว่าร่วมสมัยมาแก้ปัญหาฐานรากเราฉะนั้นกลุ่มที่มาจะเป็นกลุ่มที่สนใจศิลปะและคนที่สนใจศิลปะคือคนที่มีกำลังซื้อสูงและก็เป็นคนที่มีรสนิยมดีเขาจะเข้ามาเองไม่ต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ฮะทุกคนเข้ามาด้วยตัวเขาเองและเขาก็ชอบนะครับ
ปาก หนึ่งปากต่อปากสองก็คือว่า
ครับ
ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความเป็น ตัวตนมีความเป็นพิเศษของคุณคุณคุณแสวงหา
ครับ
ที่นี่ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่คุณควรจะต้องแสวงหา
ครับ
เพื่อเข้ามาสัมผัสใช่ไหมถ้าพูดอย่างนี้ได้ไหม
ถูกครับคือที่เนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวที่ไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยดูแล้วสวยเพลินถ่ายรูปแต่พื้นที่อันเนี้ยให้คุณมากกว่าคือ เข้าใจว่าชีวิตทุกคนเนี่ย มันคือการสร้างแรงบันดาลใจพื้นที่ของผมเนี่ยคนมาดูแล้วได้แรงบันดาลใจกลับไปว่าอยากไปทำพื้นที่ที่อดีตของครอบครัวอดีตของตระกูลที่จะทำให้มีการพัฒนาเกิดขึ้นนะฮะซึ่งคนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของผมเนี่ยพูดแบบนั้นเยอะครับ
ครับอย่างนี้นะฮะ ครับใช่ไหมเขาบอก <laughs> เขาบอกว่า นึกว่าหนึ่งหรือสองนาทีเขาบอกเวลาหมดโถ อ่าอย่างนี้มันมีเรื่องที่จะคุยเยอะ มีเมื่อกี้ก็พา ไหลไปเรื่องอาหารทั้งทั้งที่คุณผู้ชมครับผมอยากจะคุยกับคุณขาบอีกตอนหนึ่งเป็นเรื่องอาหาร ของบึงกาฬนะครับคุณขาบนี่ได้รางวัลติดต่อกันมายี่สิบปีแล้วนะฮะผมเองนี่ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นเพิ่งมาเนี้ยโอ้ตายแล้วคนคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเอางี้เขาบอกเวลาหมดแล้วแต่ผมขออนุญาตทางช่องแล้วกันขาบมีอะไรฝากคุณผู้ชมสั้นๆสัก เล็กน้อยเชิญเลยครับ
ก็ก็สิ่งที่ผมทำนะครับก็มันเป็นเรื่องของเอ่อคนคนหนึ่งนะอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศนะครับอยากจะสร้างตำนานในช่วงที่เรามีชีวิตนะฮะซึ่งอันนี้ก็ได้ทำมาดีแล้วนะฮะแต่สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกท่านคือว่าเราทุกคนนะเป็นมนุษย์ที่ที่เกิดมาเอ่อควรจะเรียกว่ากินอิ่มนอนหลับยังไม่พอนะมันต้องสร้างอะไรที่เป็น Impact เพื่อเป็นตำนานให้กับเราด้วยซึ่งผมก็ได้ทำมาแล้วแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากจะให้ภาครัฐนะเข้ามาร่วมมือทำเรื่องของเราเป็นต้นแบบเพราะสิ่งที่ผมทำนะผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะเพราะว่าผมทำโครงสร้างทั้งจังหวัดก็ถ้ามองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่ เปลี่ยนโครงสร้างของชาติได้แล้วก็ทำได้แล้วด้วยแล้วก็คิดว่ามันดีก็มาร่วมมือกันนะฮะผมยินดีเสมอครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมให้เบอร์ไว้เลยแล้วกันนะครับกลัวลืม ศูนย์ แปด หก สอง สอง เก้า เจ็ด หก สอง ใช่ไหมเก้า เจ็ด หก สอง หรือหก
สองหก
อ่าเข้า เก้า เจ็ด สอง หก นะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สอง เก้า นะฮะ เจ็ด สองหก
เจ็ดหกสองหก
เจ็ดหกสองหก นะครับคุณผู้ชมครับคือคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
เมื่อกี้คุณขาพูดเนี่ยก็กระทบใจผมพอสมควรคือจะมาเปลี่ยนโครงสร้าง คือแนวคิดนี้ผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเพราะว่าและเราจะทำให้เรารอดถ้าเราทุกคนช่วยกันเพียงแต่ว่าชุมชนไหนกลุ่มไหนนะครับท้องถิ่นไหนอยากได้ความคิดอยากได้องค์ความรู้ที่คุณขาบมีนะครับประสบการณ์ที่มีก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้นะครับผมกับคุณขาบยังคงอยู่อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับเพื่อจะพูดคุยกับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับผมภานุมาตรสุขอมพรพร้อมทั้งคุณขาบคือคุณสุทธิพงศ์สุริยะนะครับนักออกแบบเจ้าของ KARB STUDIO และยังเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ ชุมชนมีชีวิตบึงกาฬนะครับ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ